一闪一闪亮晶晶，满天都是小。
สวัสดีค่ะ hello นีห่าว ณัชชาลูกสาวพี่บ๊อบนะคะ คุณผู้ชมค่ะ ดูชั้นวางหนังสือหลังนี้สิคะ โอ้โห ใหญ่มากเลยค่ะ ณัชชากำลังอยากได้พอดีเลยค่ะ เพราะณัชชามีหนังสือเยอะมากเลยค่ะ ณัชชาอยากได้ชั้นวางหนังสือ หลังใหญ่ๆ ภาษาอังกฤษแบบไทยๆออกเสียงว่า I want a big bookshelf แต่ฝรั่งออกเสียงว่า I want a big bookshelf ดูปากณัชชานะคะ I want a big bookshelf พูดตามณัชชาช้าๆนะคะ I want a big bookshelf ฉันวางหนังสือภาษาจีนออกเสียงว่าชูเจีย ดูปากณัชชานะคะ ชูเจีย พูดตามณัชชาช้าๆนะคะ ชูเจียชูเจีย พรุ่งนี้พบกันใหม่กับณัชชาลูกสาวพี่บ๊อบค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย 再见。
一闪一闪亮晶晶，满天。